คุณผู้ชมครับทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเพิ่นก็ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษนะครับอยู่ที่ม.ขอนแก่นนะครับผู้ชมครับโดยเน้นให้ทุกภาคส่วนสร้างกันมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาเมืองพัฒนาผลิตภัณฑ์และก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเสริมสร้างฐานเศรษฐกิจนะครับผู้ชมครับและก็เศรษฐกิจฐานรากกับการขับเคลื่อนอีสานใหม่ครับ ที่ห้องประชุมพี่รสิทธิ์นะครับคำนวณศิลป์วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับนายอนุชินชาญวิรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเพิ่นกันได้กล่าวปาฐกถาพิเศษนะฮะในวาระฉลองครบรอบ 60 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นในหัวข้อเศรษฐกิจฐานรากกับการขับเคลื่อนอีสานใหม่นะครับโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับนายไกรสรกองฉลากนะครับพร้อมทางรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลนะครับอธิการบดีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมทางคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่แหละครับผู้ชมครับและก็น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นนะครับให้การต้อนรับนำทางด้านนายอนุชาออกไปครับทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับเพิ่นก็ได้บอกว่าภาคอีสานเป็นยุทธศาสตร์สำคัญทางการค้านะครับที่เชื่อมโยงทางการค้าและการท่องเที่ยวสร้างความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่องครับซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพทางด้านเชื่อมโยงแผนการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจในภูมิภาคนะครับโดยมีเป้าหมายที่จะเชื่อมโยงทางด้านการค้าเข้าด้วยกันเนื่องจากประเทศไทยเป็นศูนย์กลางภูมิภาคอาเซียนนะครับและมั่นใจว่าเฮานะครับสามารถเจริญเติบโตได้มากกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะทางด้านการท่องเที่ยวสามารถพัฒนาเมืองรองให้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็งและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนรวมไปถึงนะครับการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับพร้อมทั้งพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวซึ่งต้องมีแหล่งเงินทุนทำให้ประชาชนนะครับมีโอกาสสร้างกิจการและก็มีรายได้เลี้ยงเจ้าของและก็ครอบครัวของเจ้าของนำนะครับซึ่งภาคอีสานก็มีข้อได้เปรียบหลายอย่างครับให้มีเสียงสัมภาษณ์ไปฟังเสียงเพิ่นครับ
จุด ที่ถือว่ามีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ทางการค้าที่จะเชื่อมโยงการค้าและการท่องเที่ยว สร้างความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับอย่างต่อเนื่องได้ที่เขาเรียก sustainable นะครับ พวกเราในห้องนี้ก็คงทราบกันดีแล้วครับว่า ประเทศไทยของเรา มีศักยภาพในการเชื่อมโยงกับแผนการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจนะครับ ในภูมิภาค ซึ่งรวมถึงจีน รวมถึงประเทศอินโดจีนที่เรียกว่า China Indochina Peninsula Economic Corridor หรือ CPEC นะครับซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะเชื่อมโยงการพัฒนาเส้นทางการค้าเข้าด้วยกัน ทุกวันนี้เราไม่สามารถคิดว่าเราคือประเทศไทย ได้ไม่พอครับศักยภาพของเรามันเกินไป มากเกินไปที่เราจะพึ่งพาตรงนี้ เราต้องคิดถึงภูมิภาคเวลาปัจจุบันนี้ถ้าเราไปพูดกับใครเจรจากับ กลุ่ม ประเทศในภูมิภาคอื่นๆเราต้องใช้คำว่า greater region นะครับอย่าไปใช้คำว่า regional อย่างเดียว region อย่างเดียวเนี่ยมันน้อย พลังมันน้อยมากเราต้องคิดภาพก็คือประเทศไทยเป็นศูนย์กลางภูมิภาคอาเซียน
สำหรับการจัดกิจกรรมขึ้นในเทื่อนี้ครับผู้ชมครับก็มีเป้าหมายให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาภาคอีสานให้เจริญแบบยั่งยืนด้วยการพัฒนาแนวใหม่หรือ New อีสานนะครับมุ่งให้ม.ขอนแก่นเนี่ยแหละครับผู้ชมครับทำงานผ่านกลไกเครือข่ายความร่วมไม้ร่วมมือนะครับกับทางภาครัฐและก็ทุกภาคส่วนและท้องถิ่นภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมพร้อมทั้งจิตอาสาและประชาชนนำนะครับ
ถือเป็นการแสดงทั้งวิสัยทัศน์และก็เป็นการที่จะปาฐกถาพิเศษนะครับในงานสำคัญนะครับของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเอง
ครับ
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ